รรยายแต่ต้องมีคนเชิญ เมื่อกล่าวจบก็ต้องมีคนขอบคุณ นะครับ มันหมดหน้าที่ของท่านที่จะมาจับไมค์แล้ววิทยากรนะครับ ก็ในนามของ ผู้จัดอบรมก็ต้องขอขอบคุณ วิทยากรทั้งสองท่าน อาจารย์วรวิทย์อาจารย์ชวริต ที่จริงแล้วผมให้หัวข้อท่านบรรยายว่า เทคนิคการเป็นมัคคุเทศก์ ครับผมก็จับประเด็นได้อันขึ้นไปแจกของนะก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคการสอนเป็นมัคคุเทศก์ผมก็จับประเด็นได้ว่าผมสรุปอาจารย์วรวิทย์ ว่าการที่จะเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีนั่นอันที่หนึ่ง เพื่อนบอกว่าเป็นคนเว้าเก่ง ครับเห็นบอกครับเพื่อนว่าตั้งแต่เช้าบริยุทธ์เรื่องเว้านะครับเห็นเป็นคนเว้าเก่ง สองเป็นคนยิ้มเก่ง นะครับ เป็นคนอะไรอีกเป็นคนมีข้อมูลครบถ้วน เพราะฉะนั้นพวกเรานี่สิเป็นมัคคุเทศก์หรือผู้นำทางด้านการท่องเที่ยว ในหมู่บ้านของเรา เราจะต้องรู้ข้อมูลในหมู่บ้านของเรา ทุกด้านทุกมิติ อันนี้ก็ พวกเราจะต้องรู้ต่อไปก็คือเป็นผู้ประสานสิบทิศ เป็นผู้ประสานหลายๆด้าน นะครับ นี่คือหัวใจนะครับหัวใจและอันที่หนึ่งอันต่อไป ที่เพื่อถ่ายรูปอยู่ก็เรียกว่าเป็น เทคโนโลยีในการสื่อสาร นะครับในการสื่อสารเพื่อประชาสัมพันธ์ นะพัฒนาการท่องเที่ยวของเรา อีกอันหนึ่งก็คือเอกลักษณ์ก็คือการแต่งกาย ของชนเผ่า ผมจับประเด็นได้ 4-5 ประเด็นเพิ่นก็เว้าหน่อยๆนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเว้าต่อในรถกับมีเวลาว่างเพิ่นก็สิสอดแทรกเข้ามา ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นรถ ผมก็ อยากจะเพิ่มเติมนะครับหัวข้อมันว่าเพิ่มศักยภาพ เพิ่มศักยภาพของผู้นำด้านการท่องเที่ยว หลักสูตรนี้จัดมา3เทื่อแล้วครับ เว้นระยะห่างกันแค่ หลักสูตรละเดือน หลายคนณที่นี้ เป็นคนเก่ามาเข้า3เทื่อแล้วนะครับอยู่ในนี้ บางคนเป็นอย่างผมก็อธิบายฟังว่า หลักสูตรนี้ นะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพของการท่องเที่ยวเทื่อแรก เขาให้จัดในนามจังหวัดสนุกคุณจักอยู่บ่ครับจังหวัดสนุก รู้จักไหมฮะ จังหวัดสนุก คือ3จังหวัดรวมกันเอาตัวย่อมาสอเสือ สกลนครสระอุ มุกดาหารกอไก่ กาฬสินธุ์นะครับ3จังหวัดเขาเรียกว่ากลุ่มจังหวัดสนุกให้จัดหลักสูตรนี้ เมื่อ3เดือนให้หลัง นะครับบอกว่า3เดือนซ้ำที่มีรถบัส3คันแล้วก็ไปเยี่ยมชมของอาจารย์ชยุทธ นะครับของอาจารย์ชยุทธ บาทนี้รถมีรถบัสมา3คันก้าว่าจะให้ขึ้นจังหวัดละคันละคันละคัน รถบ่มีคนมาครับอีก2จังหวัดบ่มีคนมา